และแล้วเราก็มาถึงนะครับ แหล่งช้อปปิ้งหรือแหล่งวัยรุ่นของปักกิ่งนะครับ เหมือนจะเป็นสยามบ้านเราอะไรเงี้ยตรงนี้เลย มีที่ช้อปปิ้งนะครับ มีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์อาทิเช่น Uniqlo Ralph and Lauren มีข้างในใช่
มีเหรอ
แล้วก
รับลอเรนซ์
็ ไนกี้อะไรเงี้ย เราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะช้อปปิ้งอะไรได้บ้าง อากาศโคตรดีเลยอ่ะ
มา
คือแบบอากาศแบบ
ย่านนี้นะครับมีชื่อเรียกที่ถูกต้องว่า Taikoo Li นะครับ Sanlitun นะครับเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ outdoor เดินเล่นแบบมีแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกที่มารวมกันไว้ที่นี่นะครับอาทิเช่น Louis Vuitton Ralph and Lauren Dior Nike Adidas Uniqlo อะไรพวกนี้นะครับใครที่มาก็มาช้อปปิ้งกันที่นี่ได้นะครับดูดีมากตรงสถาปัตย์นะครับดูไฮเทคและล้ำมากจริงๆตรงนี้นะหลักๆของเรานะครับวันนี้ที่เราตามหานั่นก็คือ Pop Mart นะครับ
2 hours later.
Pop Mart นั้นจะอยู่ใต้ดินนะครับเดินลงบันไดลงไปชั้นใต้ดินก็จะเจอตอนแรกเราก็เดินวนหาอยู่ข้างบนนะครับก็ไม่เจอนะครับจนต้องไปถามกับเจ้าหน้าที่นะครับและเขาก็แนะนำว่า Pop Mart จะอยู่ชั้นใต้ดินเนี่ย
อันนี้สาขาย่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
มาแล้วของไม่มี
เออ บูไม่มีเลย
ของน้อยของไม่มีเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่ไหนนะ Pop Land
Pop Land Pop Land ก็คงแบบได้แต่เที่ยวสวนสนุกของก็คงไม่มีเพราะคนไทย
เออ คนไทยซื้อไปหมด
กวาดไปหมดแล้ว
โอเค
ไม่รู้กวาดไปเอาไปทำหา
ไป เขาไป resell ไง
2 hours later.
สำหรับใครที่มาเที่ยวปักกิ่งนะครับแนะนำที่นี่นะครับที่เดินเล่นหรือแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมชั้นนำนะครับเป็นย่านที่ดูดีมากๆนะครับมีทั้งร้านอาหารและรีสอร์ทที่น่าสนใจนะครับ
ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนวัยรุ่น รวมไปถึงร้าน Apple Store อะไรเงี้ยเนี่ยครับ Apple Store ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็น Fila ครับ Uniqlo Apple Store ไกลๆนั้นก็จะเป็น Nikon นะครับ เป็นร้านถ่ายรูป
ในย่านนี้นะครับคุณจะพบกับร้านกาแฟและบาร์มากมายนะครับในถนนเส้นนี้มีร้านค้าและก็ร้านแบรนด์ดังๆระดับ high-end นะครับ สามารถเดินได้อย่างเพลิดเพลินกับบรรยากาศครับ Taikoo Li Sanlitun นะครับก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือว่าแหล่งเดินเล่นกินช็อปเที่ยวมีครบวงจรนะครับคล้ายๆกับสยามบ้านเราเลยจริงๆนะครับผมไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2524 นะครับอากาศกำลังดีนะเดียวนะครับประมาณ 7-8 องศาได้นะครับตอนกลางวันและพอพระอาทิตย์ตกดินนะ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงแล้วก็แสงสีของเมืองก็จะสว่างไสวขึ้นแบบนี้นะครับประเทศจีนนะครับผมยอมรับเลยว่าเป็นประเทศที่เล่น LED ได้สวยมากๆนะครับผมเคยเห็นที่ใช้ LED ฉลองวันเกิดให้น้องลิซ่านะครับเป็นต้นเป็นการยิงเลเซอร์แล้วก็ประดับไฟให้เป็นตัวอักษรบนตึกและก็สวยงามมากๆครับที่เคยเห็นมา เป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองจริงๆ ในด้านของ LED และจอต่างๆนะครับ
Don't just stand there, let's get to it. Strike the pose, do it. Come on, go. Let your body groove to the music. Hey, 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 come on.
2 hours later.
และแล้วเราก็เดินเที่ยวกันทั้งวันก็กลับมาถึงโรงแรมนะครับ เราก็มาฝากท้องกันที่ห้องอาหารคาเฟ่ชาแชงกรีล่าโฮเทลนะครับ เป็นห้องอาหารของโรงแรมแชงกรีล่านั่นเอง ที่นี่นะครับเป็นอาหารสไตล์บุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ มีทั้งอาหารญี่ปุ่น จีน แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์นะครับ หอย แล้วก็อาหารที่เป็นพวก อาหารแขกอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ เป็นอาหารนานาชาติจริงๆครับ ตรงนี้นะครับที่ผมโปรดปรานมากที่สุดนั่นก็คืออาหารญี่ปุ่นครับ เป็นพวกปลาดิบหรือแซลมอนหรือก็ทูน่า แล้วก็ ที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับยังมี เครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ไม่อั้นนะครับ และก็ไม่คิดราคา เพราะว่าคิดราคารวมไปแล้วนะครับ เอาจริงๆ ถ้าพกน้ำจิ้มซีฟู้ดจากบ้านเรามาได้นะครับ มันจะดีมากๆ คุณศักดิ์ชัยนะครับ ก็ไลค์กุ้งล็อบสเตอร์มากๆนะครับ น่าจะกินไปได้สัก 20 ตัวได้นะครับ ถ้านับไม่ผิด เอาเป็นว่า อาหารที่นี่ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ แต่เป็นอาหารที่เราถูกปาก แล้วก็เราเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ เราต้องเติมพลังงานให้กับตัวแล้วก็ร่างกายของเรานะครับ โอเคครับ
มาเดิมด้วยแซลมอนเลยนะ
มาจีนทั้งที มันก็ต้องลองหน่อยนะครับ เบียร์จีน
Beijing ก็เสียงหยิบแบบร้อน
น้ำแข็งไม่มี ไม่สน
อร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ลื่นลื่นคอเหมือนแบบน้ำหล่อลื่นไหลลงไปเลยอะแบบความเป็นสิ่ง
ทางไม่ได้
ปี มันมีความเป็น <coughs> เบียร์ที่ดีอะโอเค แล้วนะน้ำดูเหลืองไม่ได้เหลืองมากโอเคครับ อืม นี่นะครับ เบียร์ที่เราลิ้มลองในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเบียร์ที่แบบ นุ่มละมุน ผมว่าสิงห์อร่อยกว่า แล้วก็ความรู้สึก
ขนาดสิ่งอร่อยกว่าแต่นี้แดกไป2
ตัวนี้
ขวดแล้วนะ
แต่อันนี้คืออ่อนนะครับ ชิงเต่าตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนจังหวัดจังหวัดหนึ่งของประเทศจีนอะไรนะครับ ครับผมถ้าเท่าที่ผมรู้จักมานะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชิงเต่าเหมือนกัน แต่คนละฉลากแล้วก็ขว
รสชาติล่ะ
ดนี่สีแบรนด์ของเราเลยนะครับ ขวดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้
แม่ง เบียร์ส่วนใหญ่เขาก็ใส่สีเนี่ย
No มันมีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งที่ขวดไม่ใช่สีนี้ โอเค นี่นะครับชิงเต่าเราจะมาลองกันเดี๋ยวขอกินอันนี้ให้หมดก่อน ผมรู้สึกว่ารสชาติตัวนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะแบบจางกว่าตัวนี้รู้สึกจะเข้มกว่า
อ่อน
อ่ะถ้าเทียบกับ
อ่อน
โลเซ่กับอะไรนะ มันจะเป็นรสชาติอันนี้คล้ายๆโลเซ่มันจะมีความเปรี้ยวของอะไรสักอย่าง
อะไร
แต่อันนี้นะครับ
มึงเมา มึงเมาแล้ว
ไม่เมาไม่เมาแต่อันนี้นะครับมันจะมีความจืดๆเหมือน original อะไรอย่างเงี้ยถ้า ผมเดานะดู
มากูอ่านเองดีกว่า
ถ้าผมเดาดูจากแบรนด์ดูจากโลโก้อันนี้น่าจะเป็น original อันนี้ความคิดส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับใครนะอย่าไป วิจารณ์ผมนะแล้วอันเนี้ย คืออาจจะเป็น
แล้ว
product ใหม่
กินเสร็จไปนอน
product ใหม่แล้วก็ rebrand ใหม่หรืออะไรเงี้ยดู graphic design ก็จะได้ ทำงานเยอะขึ้นรายละเอียดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยไปเทียบกันนะครับ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดินเนอร์วันนี้นะครับสำหรับทริปปักกิ่งวันนี้นะครับ มีเรื่องให้ตื่นเต้นหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่เข้าตม.ไม่ได้ตูนตม.กักนะครับโดนกักโรคครับเพราะว่าดื่มไวน์หนักหน่อยบนเครื่องครับพอตื่นเช้าลงมาตาแดงเขาคิดว่าเราป่วยนะเอาไปวัดไข้จ้า ต้องขอโทษพี่ลูกเรือทุกคนแล้วก็พี่กัปตันนะครับที่มันยืนรอผมอยู่สักพักใหญ่เลยเพราะโดนกักโรคนะครับ โอเคครับเอาเป็นว่าทริปปักกิ่ง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนตามติดไว้นะครับตามติดเติ้ลมี EP 2 EP 3แน่นอนรอบเนี้ยเพราะว่าถ่ายไปเยอะมาก โอเค ตามไปกันครับ
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like search for light. This girl, something about her changed my state of mind.